คนที่มีอาการขาดแมกนีเซียมเนี่ยก็จะเป็นตะคริวกลางดึก ตะคริวไม่ค่อยเป็นตอนกลางวันนะเป็นกลางดึกเพราะระดับแมกนีเซียมมันต่ำตื่นมามึนงงงัวเงียก็เกี่ยวกับระดับแมกนีเซียม ซึ่งมีผลกับฮอร์โมนเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลเรื่องความเครียดเรื่องปิดสวิตช์สมองนะคะ เรื่องแร่ธาตุเรื่องไมเกรน ระบบประสาทอะไรก็เป็นแมกนีเซียม เซเว่น in วัน อันที่สองก็คือตัวโอเมก้า ตัวเนี้ยมันจะเน้นคนที่มีปัญหาเชิงลึกหน่อย อายุเราเยอะขึ้น เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราหลับหลับตื่นตื่นเราตื่นมาไม่สดชื่น ต้องเป็นตัวโอเมก้า complex ที่มี GABA มี gamma oryzanol จากน้ำมันรำข้าว โอเมก้าสามจาก flaxseed oil เพื่อบำรุงวงจรของการหลับลึก เพราะ Deep Sleep เป็นช่วงเวลาของการชาร์จแบตของเรา พออายุเยอะแบตมันเสื่อม แบตมันเสื่อมคือเซลล์สมองมันเสื่อม เซลล์สมองเสื่อมเกิดจากเกิดขยะเยอะ เราไม่สามารถกำจัดขยะสมองที่ชื่อว่าอะไมลอยด์ได้
แมกนีเซียม เซเว่น in วัน มาตรฐานการผลิตระดับสากล มีแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงหลากหลายถึง ห้า ฟอร์ม ร่วมกับวิตามินดีและ บี หก เพื่อบำรุงปลายประสาท กดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ